วันนี้มีแต่คน โพสต์มาเรื่องความตาย พอดีแม่แม่หมอก็ตายเขาก็โพสต์มาว่าแม่เขาตายแล้ว ก็วันนี้มีแต่คนแจ้งมาข่าวเรื่องความตาย ก็เลยคุยกันเรื่องความตายกับ โยมอ้วน แม่ของอีก เออ ว่าพิจารณายังไงต้องพิจารณายังไงเราต้องคุยกันนะเรื่องการพิจารณาความตายต้องพิจารณายังไงให้เห็นยังไงแล้วก็มันเป็นลักษณะของการเห็นยังไงเนี่ยอ่ะ
กราบนมัสการหลวงตาและครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะ เออ ดีเมื่อกี้คุยกับหลวงตาว่าพี่ชายเพิ่งเสียนะคะ ก็เห็นว่า พอคนเรา ป่วยมาก็ ไม่พ้นความตายก็ ตายแล้วก็ไปเผาแล้วก็ เป็นกระดูกเถ้าถ่านแล้วเราก็มาทำ เป็นรูปหุ่นตุ๊กตาแล้วก็ ของพวกนี้ก็เอาไป เอาไป เอ่อลอยอังคารก็ เป็น สิ่งที่ เหมือน ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอะค่ะมัน เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงแท้ค่ะ
เวลาให้เอามาพิจารณาน้อมในใจวิธีการพิจารณาน้อมพิจารณาอย่างไง
หนูนึกถึงพอเขาเขาตายปุ๊บแล้วก็ไปเอาไปเผาแล้วก็มีกระดูกก็ เห็นกระดูกแล้วก็ เอาเป็นเถ้าถ่านไปโปรย นึกถึงว่าเราสักวันเราก็ต้องเป็นเหมือนเขาอย่างนี้ค่ะ คือทุกคนไม่พ้นความตายสักวันก็ต้องเป็นเรา
คือโยมโยมอ้วนเนี่ย มีบุญวาสนา ได้เคยน่าจะได้พิจารณามาก่อนแล้วในในหลายภพชาติคือสามารถที่จะ เห็นเป็นภาพเวลาพิจารณาความตาย เห็นคุยกันเมื่อกี้นะบอกว่าเห็นเป็นภาพเลย ว่า พี่ชายตายมีสภาพยังไงยังไงรายละเอียดของการตาย การรดน้ำศพการเอาใส่โลงแล้วก็เอาขึ้นเผาเผาเสร็จแล้วก็ เอามาเป็นเก็บขี้เถ้าเก็บขี้เถ้ากระดูก แล้วขี้เถ้ากระดูกก็ตัวใหญ่ขนาดไหนก็มาปั้นได้ตุ๊กตา ตัวเล็กๆแค่นั้นแหละ ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยมีเท่าไหร่ สุดท้ายก็ เอามาปั้นได้แค่ตุ๊กตาตัวเดียว ตัวเล็กๆตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปลอยอังคารคือไปลอยน้ำหายไปหมดไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลย ทุกคน เท่ากัน มีสิทธิ์เท่ากันอย่างนี้หมดเลยไม่มีใครที่จะ หนีความตายไปได้ไม่ว่าจะยากดีมีจนจนถึงว่ามหากษัตริย์ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะหนีความตายไปได้ เกิดมาแล้วต้องมาแก่มาเจ็บมาตาย มาพลัดพราก ไม่ว่า บางศาสนาก็ฝังบางศาสนาก็เผาแต่ก็คือที่สุดก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ มาจากดินกลับคืนสู่ดินมาจากน้ำกลับคืนสู่น้ำมาจากลมกลับคืนสู่ลมมาจากไฟกลับคืนสู่ไฟ แต่จากการที่ได้คุยกับ โยมอ้วนเนี่ย จะเห็นเวลาพิจารณาพวกนี้จะเห็นเป็นภาพ ว่าตัวเราก็ต้องเป็นเช่นนี้ก็ให้น้อมว่าตัวเราก็ตายแล้วมีสภาพเป็นอย่างเงี้ยให้ให้ค่อยๆมีรายละเอียดเหมือนกับที่พี่ชายตายแล้วก็คนอื่นๆก็ตายเหมือนกัน แล้วก็ตายมีสภาพไม่แตกต่างกันสุดท้ายก็ไปสู่ความตายแล้วรดน้ำศพเสร็จแล้วก็เอาใส่ลง สวดศพแล้วแต่ว่าจะสวดกี่วันก็ตอนก่อนจะเผาก็ญาติพี่น้องไปเปิดดูก็เน่าเหม็น แล้วก็เอาใส่เตาเผาก็ไฟลุกโชน ไหม้อย่างนี้จนเป็นขี้เถ้ากระดูกเสร็จแล้วก็ เอามาตอนเช้าเก็บขี้เถ้ากระดูกก็ กลายเป็น ป่นเป็นขี้เถ้าธุลีหมดเลยแล้วก็มาเอามาปั้นตุ๊กตาเอามากองเป็นตุ๊กตาได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ เอาไปลอยน้ำทิ้งหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลยที่หามาทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมดที่เป็นทั้งหมด เป็นใหญ่เป็นโตเป็นนั่นเป็นนี่ มีนั่นมีนี่ที่สุดไม่เหลืออะไรเลย เนี่ยทุกคนเนี่ย ต้องเป็นเช่นนี้แน่เราก็ต้องเป็นเช่นนี้เราก็เป็นเช่นนี้ แต่โชคดีที่ว่าเขาตายก่อนเราเขาไม่ต้องมาทุกข์ทรมาน เราก็ เราถ้าเราตายก่อนเขาเราก็โชคดีเราก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานนาน แต่เขาเนี่ยมัน น่าเสียดายคือเขาตายก่อนเราแต่เขาเนี่ยไม่สิ้นยึด มันต้องต้องไปเกิดตายอีก เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาเหลือเพราะเรายังตายที่หลังเขาเนี่ยเราก็พิจารณาให้มันสิ้นยึด มันจะสิ้นยึดได้ก็ต้องพิจารณาเห็นความจริงอย่างนี้แน่ เห็นความจริงอย่างนี้มันลงแก่ใจทีนี้โยมอ้วนในเวลาพิจารณาเนี่ยเห็นเป็นภาพ ถ้าเห็นเป็นภาพอย่างนี้มันจะง่ายขึ้นเพราะว่าในการปลงปล่อยวางง่ายคือ พอเห็นเป็นภาพขึ้นมาในใจก็เรียกว่าอุคคหนิมิต เมื่อเห็นเป็นภาพแล้วสามารถพิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอน จนกระทั่งมีรายละเอียดในความตายเน่าเปื่อยผุพังสลายไปเผาไปเป็นขี้เถ้าธุลีเห็นชัดอย่างนี้ก็เรียกปฏิภาคนิมิต ถ้าผู้ใดเห็นอุคคหนิมิตปฏิภาคแบบนี้ปฏิภาคนิมิตอย่างเนี้ย มันจะพ้นทุกข์ได้เร็วถือว่าเป็นบุญมีบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อน เวลาเห็นเน่าก็ขยายเน่าอือขึ้นไปค่อยๆเห็นเป็นเน่ามากขึ้นมากขึ้นหนอนขึ้นอือ เนี่ยตาถลนเขียวปัดเลยหนอนขึ้นหมดเลยออกมาทางปาก ทางหูทางอะไรเนี่ย ทางตาเน่า เอ๊ะไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็ค่อยๆค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เห็นเป็นอุกานิมิตปฏิภาคนิมิตอย่างเงี้ย เวลาเน่าก็เห็นสภาพเน่ามันชัดเป็นเป็นเป็นภาพเราเลยว่าเราก็ต้องเป็นแบบนี้แน่ เห็นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายกว่าสมัยก่อนนะสมัยก่อนหลวงตาต้องไป เอาภาพจากโรงพยาบาลมาดูเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ต ต้องไปเอาภาพถ่ายเน่าๆหลายๆภาพ จากขอจากโรงพยาบาลมา แล้วก็เอามาดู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 จนตามจำติดตาติดใจตอนพิจารณาใหม่ๆไม่เห็นเป็นภาพอ่ะมันได้แต่คิดเอา เนอะอย่างอีกอีกถามอีกสันอีกสันก็บอกว่าใช้ใช้คิดเอา ก็ใช้ใช้คิดใช้คิดเอาแต่มันไม่เห็นเป็นภาพเนาะ แต่แม่แม่เขาเนี่ยจะเห็นเป็นภาพเลย อย่างนี้ถ้าเห็นเป็นภาพมันจะมันจะเร็วขึ้นเลยเห็นเป็นภาพเกิดขึ้นมาในใจมันเป็นอุกานิมิตแล้วก็เห็นภาพขยายความเน่า มากขึ้นมันเป็นปฏิภาณนิมิต อันเนี้ยถ้าเราจะจะดูเห็นความเน่ามากๆขึ้นเราก็ไป เนี่ยอีกเดี๋ยวก็ไป search อินเทอร์เน็ตอะ มรณานุสติสุปกรรมฐานให้แม่เขาดู ให้แม่เขาดู ดูติดตาติดใจมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะการแม่เขาจะเห็นเป็นภาพมันจะง่ายขึ้น เห็นตัวเราที่สุดก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยดูเป็นภาพในลักษณะต่างๆดูนั่งดูทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยหลายๆวันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะติดตาติดใจแล้ว มันก็จะเห็นชัดมาก เนี่ย ถ้าเห็นเป็นอุกหานิปฏิภาณนิมิตแบบเนี้ยอุกหานิมิตปฏิภาณนิมิตอุกหานิมิตคือหน่วงคือภาพนั้นปรากฏในใจเป็นภาพเลย แล้วปฏิภาณนิมิตภาพก็ขยายความเน่าคืออุปองสลายไปจนกระทั่งไป ไปเผาเป็นขี้เถ้าธุลีเห็นชัดมากเลย เนี่ยมันเห็นในความรู้สึก เห็นเป็นภาพในความรู้สึก อย่างนี้มันจะปลงปล่อยวางง่ายไม่นาน ถ้าต่อเนื่องไม่ขาดสายจริงๆนะทั้ง ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ไม่หลับไม่นอนต่อเนื่องไม่ขาดสายถ้าเห็นแบบนี้นะ แล้วก็ มันอยู่ในไม่ว่าจะทำงานอะไรอ่ะ ภาพอุกหานิมิตปฏิภาณนิมิตเนี่ยความตายเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟเนี่ย ถ้าต่อเนื่องไม่ขาดสายจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่เกินสามเดือน ไม่เกินสามเดือนโลกธาตุระเบิดโลกธาตุพลิกวัฏจักรคว่ำไปหมดเลยหักวัฏจักรที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดหักสะบั้นเลย ไม่ส่วนใหญ่ไม่เกินสามเดือน นะให้ต่อเนื่องจริงนะ อืมต่อเนื่องแล้วก็ไม่เกินสามเดือน ไม่เกินสามไม่ไม่เกินสามเดือน แต่ถ้ามันเกินก็ไม่เป็นไรเพราะพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วว่า ภายในหนึ่งวันก็ สามารถที่จะถ้าลงแก่ใจแล้วก็ ภายในหนึ่งวันก็นิพพานได้ ถ้าภายในหนึ่งวันไม่ไม่นิพพานก็ภายในเจ็ดวัน ภายในเจ็ดวันพิจารณาแบบเนี้ยไม่นิพพานก็ภายในเจ็ด เจ็ดสัปดาห์ภายในเจ็ดสัปดาห์ไม่ไม่นิพพานก็ภายใน เจ็ดเดือนภายในเจ็ดเดือนไม่นิพพานก็ไม่เกินเจ็ดปีรับรองถ้าเป็นแบบนี้พระเจ้าตรัสรับรองเลยยืนยันว่าไม่เกินเจ็ดปีก็บรรลุนิพพาน ขอให้พิจารณาแบบเนี้ย ยกเว้นแต่ว่ามีบุญวาสนาบารมีน้อย ก็จะบรรลุถึงอนาคามี บรรลุถึงอนาคามีเลยก็อันนี้ก็โอ้โหสูงแล้วเพราะว่า ขั้นตอนมีทั้งพระโสดาบันพระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์มีขั้นเดียวก็บรรลุอรหันต์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าเรามีบุญวาสนาบารมีน้อยไม่เหมือนคนอื่นมันอยู่ที่เอาจริงหรือเปล่า ให้พิจารณาจริงนะ ยังจะเห็นเป็นอุฮะอุคหานิมิตปฏิภาณนิมิตจะเร็วเลยเร็วมาก เข้าใจไหมโยมอ้วน เอ่อเข้าใจยังไงชัดเจนยังไงเนี่ยเราเราเราพูดที่ทวนใหม่ พอดีโยมเข้ามาที่หลังเมื่อกี้ไม่ทันได้ฟัง อ่ะพูดให้ละเอียดตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยชัดเจนหน่อยพอดีมีมีคนเข้ามาที่หลังหลายคน
พอดีพี่ชายเพิ่งเสียนะคะ ก็เลย คือตัวเองเป็นคนจัดงานศพทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยจะรู้ทุกอย่างว่า เออพอพี่เสียแล้วก็รดน้ำศพแล้วก็เอาศพลงลงแล้วก็ สวดสวดให้เขาเสร็จแล้วก็เผา พอเผาแล้วก็มีกระดูกก็เหลือไม่ เอากระดูกที่เอามาต่อเป็นคนนะกระดูกมาต่อเป็นคนเป็นรูปร่างเป็นคน แล้วก็เท่ากระดูกเถ้าถ่านของเขาทั้งหมดก็เอาไปลอยอังคาร คือ เหมือนกับว่าคนเราเกิดมา เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย เถ้าถ่านทุกอย่างก็ลอยน้ำไปหมดเลยไม่เหลือเลยค่ะ แล้วทุกอย่างก็เอาไปไม่ได้ด้วย
จบแล้วสั้นจังเลยเอาเอาคนอื่นซักดีกว่าให้คนอื่นซักจะอ้วนอีกไหมไหมนี่นี่ไหมนี่อ่ะ คนมาที่หลังอ้าวมาบีซักจะอ้วนหน่อย อ่าเนี่ยพิจารณากายพิจารณาไงมาที่หลังไม่ทันฟังอ่าพิจารณา อ้าว เพราะพวกเรานี่ยังไม่ไม่หลายคนพิจารณาไม่เป็นนะเนี่ยซักซักเขาเลยซักเอาช่วยกันซัก อ่ะ
ขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ ขอโอกาสคุณแม่นะคะ เออคุณแม่ พิจารณากายเริ่มต้น นานเท่าไหร่แล้วหรือว่า อะไรยังไงคุณแม่พอดีบีเพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ
ก็ ไปงานศพทุกครั้งก็จะพิจารณาแบบนี้แล้วก็มาเจอใกล้ตัวด้วย ไปงานศพก็จะคิดว่าเออท่านไปก่อนเรานะเดี๋ยวเราก็ตามไปเหมือนคือคือไปงานศพแต่ละที่ขึ้นไปทอดผ้าด้วยอะไรเงี้ยว่าท่านไปก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะตามไปเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างท่านเราก็เน่าเปื่อยผุพังอย่างท่านอะไรเงี้ย เลยคิดอย่างนั้นนะ คิดว่า ทุกคนเดี๋ยวก็ต้องตายแต่ท่านโชคดีที่ไปก่อนท่านพ้นทุกข์แล้วเดี๋ยวพวกเราที่ยังไม่พ้นทุกข์ ก็คิดง่ายๆอย่างนี้
แล้วเวลาเหมือนกับไปงานศพแล้วมันน้อมในขณะที่เราไปงานศพ แล้วพอเราออกจากงานศพ แล้วเป็นยังไงคุณแม่ใช้ชีวิตยังไงบอกตัวเองยังไงคะ
ออกจากงานศพแล้วก็คิดว่าชีวิตมันอย่าประมาทเพราะว่าวันนี้เราอยู่พรุ่งนี้เราไม่รู้จะอยู่ไหม ทุกคนรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายอย่างเงี้ย ก็เริ่มพิจารณาแล้วเพราะแก่มากแล้ว มัวแต่ถ้าจะดูแต่ต้นมงต้นไม้อย่างลูกว่าแล้วก็เผื่อเป็นลมล้มตายไปน่าจะไปผีสับสนเฝ้าต้นไม้อยู่ ก็เลยว่าโอ้ชีวิตคนเรามันไม่แน่ค่ะ
ไอ้ความคิดพวกชีวิตไม่แน่ เออเราอาจจะแบบตายวันนี้หรืออะไรเงี้ยคุณแม่
ก็เหมือนท่านมหาตมะคันธีท่านบอกว่าให้ให้คิดว่า ทุกวัน คือวันใช้วันวันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ตายอย่างเงี้ยจะได้ จะได้ปลงได้ง่าย ได้คิดง่ายๆคือไม่มีหลักอะไรมาก
ไอ้ความคิดว่าเออวันนี้วันสุดท้ายของเราแล้วอะไรเงี้ยคุณแม่คิดอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วล่ะคะ
อายุใช่ไหมคะ
คิดไอ้ความคิดพวกเนี้ยว่าเราอยู่วันเนี้ยวันสุดท้ายของเรา
อ๋อ คุณแม่คิดคิดมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าคุณแม่ไม่ใช่คนปฏิบัติไม่ใช่คนไปวัดไม่ใช่คน
ค่ะ
ฟังนั่นฟังนี่ฟังเทศฟังอะไรคุณคุณแม่ไม่ไม่ได้ฟังแต่ว่า คุณแม่จะปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย นี่ก็มาคิดเหมือนที่พูดเมื่อคืนว่า ถ้าเราทำทานกิริยาวัตถุมรรคมีองค์แปดแต่ละวันแล้วก็ ทำเอ่อ ทานศีลภาวนาก็ไม่น่าจะพอเนี่ย เราเราควรจะพิจารณาอย่างอื่นมากขึ้นกว่านี้ในการใช้ชีวิตประจำวันเราก็ทำไป แต่ในในด้านในด้านธรรมเราก็พิจารณาไป ซึ่งคุณแม่ไม่ไม่ใช่คนที่จะมาซีเรียสกับนั่นกับนี่คุณแม่ก็ใช้ชีวิตตามปกติไปค่ะ
คือใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่า ตั้งแต่ตื่นมาก็คิดอยู่ตลอดว่าวันนี้เราอาจจะเป็นวันสุดท้ายของเรา
ตื่นมาเออวันนี้เรายังอยู่เลย
วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันเข้มข้นมากขึ้น หรือว่ามันเห็นเป็นภาพที่ชัดมากขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มันมันจะชัดมากขึ้นถ้าคนใกล้ตัวเราเสียชีวิตอย่างเงี้ย คนใกล้ตัวเราเสียเราเราเหมือนเราได้ทำทุกอย่างให้เขา อย่างอย่างพี่ชายคุณแม่นี่เขาไม่มีใครก็เลยเป็นเราดูแลมาตั้งแต่เขาป่วยเขา เขาเจ็บเขาตายเขาลงโลงเขาจะเอาเข้าลงอะไรเราดูแลหมดทุกอย่าง มันก็เลยเห็นเป็นภาพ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 ขึ้นมาอะไร
คือมันเห็นเหมือนกับสิ่งที่เรา
คือคือไม่ใช่ว่า เราไปงานเราไปไปทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็ แล้วก็ เออแล้วไปอะไรเงี้ยแต่มันเห็นว่า แบบขั้นตอนเป็นยังไงไงเกิดมาเจ็บใจเจ็บตายอะไรเงี้ยยิ่งคนใกล้ตัวยิ่งเห็นชัดค่ะ
แล้วแล้วการที่เราได้เห็นชัดเป็นสเต็ปตั้งแต่หมดลมไปกายเปลี่ยนไป เอาไปงานศพลงโลงจัดการทุกอย่างเรียบร้อยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มัน คุณแม่น้อมเข้ามาใส่ตัว
อืมคิดว่าสักวันเราก็ต้องไปแบบนี้เราก็ต้องไปเหมือนกันไม่มีใคร
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมีอายุยืนยาวถึงร้อยปี
ค่ะ แล้วแล้วคุณแม่ในในระหว่างวันมันเห็นเป็นภาพหรือมันเป็นความคิดเหมือนเดิมหรือว่ายังไงอะคะ
มันจะ มันจะอยู่อย่างนั้นคือ ถึงเราไม่ไปคิดมันก็อยู่อย่างนั้น มันก็รู้ว่าเออมาการเก็บแก่เจ็บตายมันเป็นอย่างนั้นนะมันมันมันเห็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
มันเห็นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ที่พี่ชายเสียชีวิตอย่างนี้เหรอคะ
ก็ ไม่ใช่เฉพาะพี่ชายแต่พี่ชายนี่เห็นชัดที่สุดเพราะว่าเราได้จัดการศพทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องความตายของคนอื่นที่เราไปทอดผ้าให้เขาอะไรแบบนี้เราก็คิดแต่ว่าเออ ทอดผ้าเนี่ยเราท่านไปก่อนเรานะเดี๋ยวสักวันเราก็ต้องตามท่านไปเหมือนกันเราก็ต้องได้มาอยู่บนเชิงตะกอนนี่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยคุณแม่คิดง่ายๆนะคะ
ค่ะ แต่ด้วยความที่ด้วยความที่พอเราเป็นผู้จัดการเราก็จะเห็นภาพทั้งหมดติดตาเลย
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ไอ้คำว่ามันอยู่อย่างนั้นนี่มันเป็นยังไงนะคุณแม่
ใช่ มัน มันเป็นภาพที่ว่าเออเขาเกิดแก่เจ็บตายที่เราดูแลเขามาทั้งหมดสุดท้ายก็เป็น เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆแล้วเราก็ไปลอยอังคารให้เขาก็ไม่เหลืออะไรเลย
ไอ้คำว่ามันอยู่อย่างนั้นนี่คือมันอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งวันเหรอคะหรือมันยังไง
ยิ่ง คิดขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นอย่างนั้น
คือมันก็อยู่อย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
บางที ถึงไม่ได้น้อมมันก็รู้ว่าเออเกิดแก่เจ็บตาย ผลสุดท้ายไม่เหลืออะไรเงี้ย
ค่ะ
คิดง่ายๆ
คุณแม่แล้วพี่ชายเสียนานเท่าไหร่ละคะ
เพิ่งเสียโควิดรอบแรกค่ะ โควิดรอบแรกเขา เขาเป็นอัมพฤกษ์มาสิบสี่ปีแล้วตอนหลังที่จะเสียนี่เป็นเลือดในสมองออกเต็มเต็มสมอง เขาก็ ไม่ได้สติเลยนะ แม่ก็ไปพูดข้างหูทุกวันว่า พี่ไม่ต้องห่วงนะมีพระพุทธคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ไปด้วยอะไรเงี้ย ไม่ได้ไปคนเดียวมีมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปด้วยคือคุณคุณแม่ไม่รู้ว่าคนก่อนตายเขาพูดกันยังไงแต่ว่าคุณแม่ไปบอกข้างหูเขาอย่างนี้ พี่ไม่ได้ไปคนเดียวนะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่รู้ถูกหลักอะไรหรือเปล่าแบบคือให้เขาไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วในช่วงหนึ่งปีที่คุณแม่พิจารณาเนี่ย รู้สึกว่าใจมันเปลี่ยนไปยังไงอะไรเงี้ย
ก็คุณแม่ก็ไม่ให้อาหารอวิชชาเท่าไหร่ <laughs> ไม่ให้อาหารอวิชชามากถ้าเราคิดนั่นปรุงนั่นปรุงนี่ให้อาหารอวิชชามันก็เหมือนกับว่าเรา เราทำให้เราทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทุกข์เราก็ต้อง เหมือนหลวงตาบอกว่า ถ้าปล่อยวางความทุกข์ เราจะไม่พ้นทุกข์แต่ถ้าเราปล่อยวางผู้อยากพ้นทุกข์เราจะพ้นทุกข์หลวงตาเคยพูดอย่างนี้
คุณแม่ฟังหลวงตามานานเท่าไหร่นะคะ
เพิ่งมาฟังไม่นาน เพิ่งมาฟังไม่นานค่ะ เห็นลูกฟังอยู่แล้วก็โฉบไปโฉบมาไม่ค่อยได้สนใจลูกบอกมาม่ามีวัดหนึ่งอยู่ที่เขาใหญ่นะหลวงตาเมตตาเมตตาอะไรเงี้ย มาม่าก็อืมเหลือเหลืออะไรเงี้ยพอดูดูฟังเสียงหลวงตาบางทีท่านก็ดุดุบางทีท่านก็ใจดีบางทีท่านก็พูดช้า คุณแม่โอ้ยคุณแม่มาคุณแม่จะโดนดุไหมเนี่ย ยิ่งแก่ๆแล้วมาไม่รู้เรื่องรู้ราวเดี๋ยวโดนดุ
คุณแม่มีอะไรเมตตาแนะนำไหมคะ
ก็ อยากฝากทุกท่านนะอย่าอย่าใช้ชีวิตอย่าประมาท ทุกทุกวันของชีวิตทำทำชีวิตให้มีค่าอยู่กับปัจจุบันอดีตไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตไม่ต้องคิดถึงอยู่กับปัจจุบันให้มาก แล้ว ตัวอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่นเหมือนเหมือนที่หลวงตาบอก อย่าฟุ้งซ่านอย่าคิดนู่นคิดนี่อย่าแบบ คือ ใช้ชีวิตให้ให้มีสติค่ะ
อ่ะหายสงสัยป่ะหมอ หรือยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ก็ถามโยมอ้วนเข้าไป
ไม่ <laughs> จะพูดเหมือนเดิมไม่รู้ว่าสงสัยอะไร
สิ้นสงสัยก็พ้นทุกข์แล้ว
เมื่อคืนเอาหนังสือหลวงตาไปจบที่ใจมีคำหนึ่งที่ อ่านอ่านให้ถึงตรงที่ว่า ถ้าอยากพ้นทุกข์ ผู้ที่อยากพ้นผู้ที่ จะพ้นทุกข์ไม่ไม่พ้นทุกข์แต่ถ้าคนที่อยากพ้นทุกข์จะพ้นทุกข์ อย่างนี้นะ เอาตัวอยากออกเนี่ย
คุณแม่พูดอีกสักรอบได้ไหมคะพี่ฟังไม่ทัน
ถ้าจะปล่อยวางความทุกข์ก็จะไม่พ้นทุกข์แต่ถ้าปล่อยวางผู้ที่อยากพ้นทุกข์จะพ้นทุกข์
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้แหละ อ่า ก็จบแล้วไง แต่ยังอยากพ้นทุกข์อยู่ ก็จะทุกข์ มากยิ่งขึ้นไป ถ้าปล่อยวางผู้อยากพ้นทุกข์ได้นั่นแหละ ก็จะสิ้นความอยาก ก็จะพ้นทุกข์